กระต่ายขอกินอาหารเม็ด ดูตะโกยใหญ่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวเปิด แนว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  อุ้ยหนักกัดเลย ไม่ทันใจไอ้กัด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  เฮ้ย นี่ อ่ะไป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  เข้าไปเข้าไป อร่อยกันใหญ่ ชอบอาหารเม็ด ชอบมากชอบมาก เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม สุดยอด